นโยบายการเงินแบบเข้มงวดของ ECB ได้ผลในการลดอุปสงค์และควบคุมการคาดการณ์เงินเฟ้อ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการดึงเงินเฟ้อลง แต่ยังเน้นย้ำว่าแรงกดดันเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูง โดยเฉพาะการเติบโตของค่าจ้างที่ยังแรงต่อเนื่อง ทำให้เงินเฟ้อมีแนวโน้มเกินเป้าไปถึงปีหน้า จึงเป็นที่มาของการปรับ Projection CPI และ Core CPI ปีนี้และปีหน้าขึ้น ก่อน Core CPI จะเข้าสู่ Target ในช่วงปี 2026 ลากาดยืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนว่า ECB จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เงินเฟ้อกลับสู่ระดับเป้าหมาย 2% ในระยะกลางโดยเร็ว พร้อมรักษาดอกเบี้ยในระดับเข้มงวดเท่าที่จำเป็น และจะพิจารณาเป็นรายครั้งตามข้อมูล ในแง่ของเศรษฐกิจยูโรโซนกลับมาขยายตัวในไตรมาสแรกที่ 0.3% หลังจากแฟลตมา 5 ไตรมาส โดยภาคบริการเติบโต ส่วนภาคการผลิตเริ่มดีขึ้น โดย ECB คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวต่อเนื่อง จากค่าจ้างที่สูงขึ้น และการค้าที่ดีขึ้น จะช่วยเพิ่มรายได้ที่แท้จริง ลากาดยังได้กล่าวถึงเงินเฟ้อที่ลดลงในเดือนเมษายน ชี้ให้เห็นถึงแรงกดดันด้านราคาที่ค่อยๆลดลง แม้เงินเฟ้อในประเทศยังคงอยู่ในระดับสูง จากการปรับค่าจ้างที่ชดเชยการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อในอดีต แต่ตัวชี้วัดในอนาคตบ่งชี้ว่าการเติบโตของค่าจ้างจะชะลอตัวลงในช่วงที่เหลือของปี เรื่องของความเสี่ยง มองความเสี่ยงต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจมีความสมดุลในระยะอันใกล้ แต่ยังคงมีดาวไซด์ในระยะกลาง จากความอ่อนแอของเศรษฐกิจโลก ความตึงเครียดทางการค้า และความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ ขณะที่เงินเฟ้ออาจสูงกว่าคาด หากค่าจ้างและผลกำไรเพิ่มขึ้นมากกว่าคาด หรือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ผลักดันราคาพลังงาน และต้นทุนค่าขนส่งสูงขึ้นค่ะ การลดอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้นะคะ ตลาดพอจะรับรู้มาตั้งแต่เดือนเมษายน สิ่งที่ตลาดโฟกัสนะคะ ก็คือการส่งสัญญาณในระยะถัดไป ซึ่งก็ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนนะคะ เพราะว่าประธาน ECB ระบุว่าจะดูเป็น meeting by meeting อีกทั้ง projection ยังมีการปรับเงินเฟ้อขึ้น โดย CPI มีการดีเลย์ว่าจะถึงระดับเป้าหมายที่ 2% ออกไปจากปี 2025 เป็นปี 2026 ตลาดก็ออกมาตอบรับในทาง hawkish นะคะ บอนด์ยิลด์ของประเทศในกลุ่มยุโรปก็ปรับตัวขึ้น ส่วนค่าเงินยูโรโซนแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ